มาให้แก่ผู้เลี้ยงนะครับ หรือเกษตรกรเรานี่แหละ แล้วนะครับ พอเกษตรกรอ่ะได้ทำสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะอ่าทำโรงเรือนนะครับ ซึ่งตามมาตรฐานนะครับของ ซี พี เนาะปัจจุปัจจุบันก็เป็น auto feed หมดนะครับ ซึ่งทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์อะไรทุกอย่างเนี่ยก็คือจะอยู่ที่บริษัทนะครับ อยู่ที่เขาสั่งนะครับ เขาจะสั่งปิดเล้าก็ได้นะครับ หรือเขาจะให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตามนะครับ เกี่ยวกับรับรับจ้างเลี้ยง ซึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องรายได้เนาะซึ่งรายได้เนี่ยมันจะอยู่อ่าที่การบริษัทจ่ายนะครับ เขาเรียกว่าประสิทธิภาพเนาะอ่าศัพท์เทคนิคเขาบอกประสิทธิภาพการเลี้ยงเนี่ยมันต้องมีประสิทธิภาพที่ต่ำหรือได้ตามกำหนดนะครับ แล้วก็อันนี้คือโฟนะครับคร่าวๆเนาะพอเลี้ยงเสร็จทำยังไงนะครับ บริษัทก็จะอ่าให้อ่าซัพพลายเออร์เนี่ยนะครับ อย่างเช่นโรงงานอะไรต่างๆของบริษัทเองนะครับ เข้ามารับนะครับ เข้ามารับ ซึ่งบริษัทเขาจะมีแยกเป็นสองกรณีนะครับ ซึ่งกรณีแรกมารับทั้งเล้าเลยนะครับ เช่นหนึ่งสมมุติอ่ะหนึ่งพันตัวนะครับ ก็จะมารับทั้ง หนึ่งพัน ตัวในเล้า แต่ในกรณีที่หลงเหลืออะไรทำยังไงนะครับ บริษัทเขาก็จะให้อ่าคู่ค้าเขาเนี่ยระหว่างของเซลล์บริษัทกับคู่ค้าเขาเนี่ยให้มาเขาเรียกว่าลวงเล้านะครับ มาเอาหมูไปนะครับ ซึ่งเนี่ยก็คือ flow ของคร่าวๆนะครับของอ่าการรับจ้างเลี้ยงนี้นะครับ แล้วการจ่ายเงินนะครับ ก็อยู่ที่ประสิทธิภาพอยู่ที่อ่าลูกค้าเราเนี่ยแหละ ที่ว่าจะเลี้ยงดีไม่ดียังไงนะครับ ก็อยู่ที่เราเองนะครับ ซึ่งมันต่อเนื่องกับการเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะครับ ความสำเร็จนะครับ ซึ่งหัวใจความสำเร็จของเนี่ยกิจการเนี้ยก็คือประสบการณ์ของผู้เลี้ยงเป็นหลักนะครับ แล้วก็เป็นการจัดการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแรงงานเนาะซึ่งปัจจุบันเนี้ยเรื่องอ่าให้อาหารให้อะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งเนาะเพราะว่าเขาจะผสมยาอะไรเข้าไปในอาหารตรงนั้นนะครับ เป็น auto feed นะครับ แต่ว่าประสบการณ์ของที่สำคัญก็คืออยู่ที่เจ้าของนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ หลากหลายที่เนาะที่บอกว่าเป็น เอ็น พี แอล เนี่ยผมผมบอกเลยว่าจริงๆอ่ะประสบการณ์ไม่มีเลยนะครับ อย่างลูกค้าต่างๆ ซึ่งบางที่นะอาจจะอ่ะอยู่ ซี พี มาก่อนอยู่เบมาก่อนแล้วออกมากู้เงินเราเนี่ยมาทำเอง ซึ่งพวกนี้ความเสี่ยงจะน้อยกว่านะครับ หลักๆที่สำคัญก็คือเรื่องของบุคคลเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม
แปลว่า Key Success Factor นะคะของเคสสุกร Contract Farming สำหรับทีมที่หนึ่งคือประสบการณ์ของผู้บริหารและแรงงานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กลุ่มที่สี่ค่ะ present ของตัวเองค่ะ
ผมเหมือนกลุ่มแรกเลยได้ไหม <laughs> ก็ของผมก็จะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ เรื่องของฟาร์มสุกรที่เป็น contract farming นะครับ ก็จะคล้ายๆกับกลุ่มแรกก็คือในส่วนของ contract farming เนี่ยก็จะเป็น อ่าบริษัททำสัญญานะครับ การเลี้ยงกับฟาร์มฟาร์มก็คือเกษตรกรนะครับที่เลี้ยงเนาะโดยปัจจัยการผลิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกหมู ยาวัคซีนอาหารนะครับ ก็จะเป็นของบริษัทที่ส่งมาให้ฟาร์มหมดเลย เกษตรกรจะมีหน้าที่ในการเลี้ยงหมูขุนนะครับ เพื่อให้ได้น้ำหนักแล้วก็ขายกลับไปยังบริษัทนะครับ ก็ทีนี้ตัวของเกษตรกรเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการแบกรับค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงอ่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงต่างๆของของฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นพวกค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าแรงงานที่เป็นค่าคนเลี้ยงเนาะซึ่งผลตอบแทนเนี่ยก็จะมาจากอัตราการเลี้ยงคืออัตราการแลกเนื้อของอาหารนะเนาะถ้าเกิดตัวเนี้ยอ่าเกษตรกรเลี้ยงได้ดีมีประสบการณ์ดีนะครับเขาก็จะมีกำไรจากการเลี้ยงได้เยอะนะครับ ตัวของบริษัทที่รับซื้อหมูกลับไปก็จะแปรรูปนะครับ แปรรูปมาเป็นหมูชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อขายยังลูกค้าของบริษัทต่อไปอ่าตัวอ่าที่คิดว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดก็คือตัวของเกษตรกรผู้เลี้ยงเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งคือเกษตรกรถ้าเลี้ยงได้ดีมีประสบการณ์เงี้ยอ่าโอกาสได้ผลตอบแทนค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับ
แปลว่ากลุ่มที่สี่ก็มองเห็นว่า Key Success Factor อยู่ที่ผู้เลี้ยงก็คือเจ้าของและแรงงานเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องไหมคะถามนิดนึงค่ะกลุ่มที่สี่เป็นรับจ้างหรือประกันราคา
เป็นรับจ้างเลี้ยงครับ
รับจ้างเลี้ยงใครเป็นผู้รับผิดชอบต้นทุนทั้งหมดคะ
บริษัทครับ
บริษัทนะคะอันนี้ที่ให้ฟังเพราะว่าพอร์ตส่วนใหญ่ที่เราเจอนะคะรายใหญ่ที่เข้ามาธกสเนี่ยจะเป็นลูกค้าตระกูลอยู่ใน contract farming ถ้าไม่เป็นไก่ก็เป็นหมูนะคะ อ่าบอกเลยว่าประกันราคาต่างจากรับจ้างเลี้ยงยังไงคำว่า contract farming มีสองแง่นะคะประกันราคาคือการที่ผู้เลี้ยงนะคะรับผิดชอบลงทุนโรงเรือน everything นะคะแล้วก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการซื้อลูกหมูในการซื้อวัตถุดิบยาต่างๆ everything เป็นคนรับผิดชอบทั้งต้นทุนด้วยดังนั้นความเสี่ยงของเขาก็จะมากกว่ารับจ้างเลี้ยงแต่รายได้รายได้เขาคือการขายสินค้านะคะถ้าเป็นประกันราคาน่าจะอยู่ในธุรกิจ manufacturing นะคะประมาณนั้นส่วนรับจ้างเลี้ยงนะคะรายได้เขาคือค่าจ้างเพราะเขาไม่ต้องแบกรับต้นทุนลูกหมูต้นทุนอาหารต้นทุนยาทั้งสิ้นนะคะรายได้เขามาจากค่าจ้างเลี้ยงรอดเยอะก็ได้เงินเยอะส่วนมากเขาจะให้เป็นค่ารายตัวตามน้ำหนักแล้วก็มีบวกเพิ่มถ้าเลี้ยงดีก็จะได้เพิ่มอีกนิดหน่อยอันนี้เรียกว่าธุรกิจบริการนะคะแล้วก็อย่างที่ทั้งสองกลุ่ม Present Key Success Factor คือประสบการณ์ของผู้เลี้ยงอันนี้มีอยู่ใน ยู ดับเบิลยู เอส แล้วนะคะค่ะกลุ่มที่สองค่ะโรงสีข้าวค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ทางกลุ่มที่สองก็จะมา present ในส่วนของโรงสีข้าวนะครับ ก็เราได้แบ่งในส่วนของการ เริ่มต้นก็คือชาวนาก็คือเป็นต้นน้ำนะครับ การผลิตข้าวเปลือกเราได้ใส่ใจ Key Success Factor ในส่วนของวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับ โดย เริ่มจากชาวนาผลิตข้าวเปลือกออกมานะครับ เพื่อนำวัตถุดิบต้นน้ำที่มีคุณภาพไปสู่ แหล่งหลักๆสถาบันตลาดกลางข้าวเปลือกแล้วก็ผู้รวบรวมนะครับเป็นตลาดในพื้นที่ท้องถิ่นนะครับส่งไปยังโรงสีข้าวนะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับตามชาร์ตเลยนะครับซึ่งทั้งสถาบันทั้งตลาดกลางข้าวเปลือกทั้งผู้รวบรวมท้องถิ่นเนี่ย ก็จะนำนำส่งข้าวเปลือกที่มีคุณภาพนะครับจากชาวนานะครับมาสู่โรงสีข้าวเพื่ออะไรหลังจากนั้นก็จะมีส่งต่อ จากจากเดิมเนี่ยครับเป็นการตลาดอยู่ ในพื้นที่นะครับจะมีการ export ในส่วนของ ข้าวเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ข้าวเปลือกตรงนี้นะครับไปสู่ ภายนอกก็คือมี ทั้งนายหน้าหรือที่เราเรียกกันว่าหยงนะครับก็คือเป็นนายหน้าข้าวแล้วก็ส่งจากโรงสีไปยังพ่อค้าส่งออกนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็จะมีการส่งจากโรงสีไปยังพ่อค้าขายส่งในประเทศนะครับในประเทศก็คือจะจำหน่ายให้กับผู้บริโภคนะครับได้ใช้ได้กินนะครับ ในระดับทั่วไปนะครับส่วนนายหน้าหรือพ่อค้าส่งออกนะครับก็จะนำส่งสินค้าข้าวเนี่ยครับไปสู่ตลาดข้าวที่อยู่ต่างประเทศนะครับซึ่งตรงนี้ Key Success Factor นะครับที่เราเป็นหัวใจคือวัตถุดิบข้าวนะครับก็คือ หนึ่งนะครับในต้นต้นน้ำเนี่ยครับก็คือจะต้องมีแหล่งเงินทุนหมุนเวียนที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเราต้องเกษตรกรต้องมีแหล่งเงินทุนในการหมุนเวียนนะครับเพื่อจะทำให้ข้าวที่มีคุณภาพเนี่ยครับจำหน่ายแก่แหล่งตลาดต่างๆนะครับที่เหมาะสมนะครับ อันที่สองก็คือประสบการณ์นะครับประสบการณ์ในการบริหารจัดการนะครับต้องบริหารจัดการตั้งแต่ต้นทางหาการตลาดการเจรจาต่อรองนะครับตามแผนผังที่เห็นนะครับเพื่อให้ได้นะครับแล้วก็ต้องดูถึงความผันผวนของราคาด้วยนะครับว่าราคาเนี่ยมีการขึ้นลงนะครับ สามก็คือคุณภาพของเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรนะครับที่ดีทำให้ข้าวออกมาเนี่ยครับมีมีมีเกรดที่น่าพึงพอใจก็ทำให้ราคาดีด้วยนะครับ แล้วก็สี่ก็คือด้านสถานที่ก็คือโกดังยุ้งฉางนะครับไซโลหรือคือลานตากนะครับตรงนี้คือต้องมีการควบคุมความชื้นแล้วก็ ไม่ให้มีสิ่งเจือปนนะครับและสุดท้ายคือ คิว ซี ครับเราก็ต้องมีการควบคุมว่า ของแต่ละล็อตที่จะขายออกไปยังตลาดต่างๆเนี่ย มีความสม่ำเสมอมีความที่เหมาะสมที่จะผู้รับต่อเนี่ยมีคุณภาพส่งผลให้การค้าเนี่ยครับเกิดการประสบความสำเร็จนะครับก็ทางกลุ่มที่สองขอ present นะครับตามนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ กลุ่มห้าค่ะต่อเลยค่ะ
ขอหนึ่งคนขอหนึ่งคนไม่ไม่ซ้ำคนเดิมครับ
ค่ะธุรกิจโรงสีข้าวนะคะก็เริ่มจากที่อ่าตัวโรงสีอะค่ะชาวนาค่ะเขาจะมาขายข้าวให้กับโรงสีเองโดยตรงอะค่ะหรือว่าจะเป็นการซื้อจากผู้รวบรวมหรือซื้อผ่านนายหน้าค้าข้าวหรือว่าหยงเองก็ได้ค่ะซึ่งตัวธุรกิจไอตัวโรงสีข้าวอะค่ะเจ้าของอะค่ะก็ต้องมีประสบการณ์นะคะในการดูข้าวค่ะว่าเขารับซื้อรับซื้อข้าวที่เป็นข้าวเปียกที่เป็นความชื้นสูงหรือว่าเป็นข้าวแห้งอะค่ะซึ่งการที่โรงสีรับซื้อข้าวเสร็จแล้วค่ะก็จะเข้าสู่กระบวนการแปรรูปก็จะต้องมีการอบข้าวมีการตากข้าวค่ะแล้วก็ไปสีอีกทีนึงอะค่ะแล้วก็ พอสีเสร็จอะค่ะก็จะออกมาจากจากข้าวเปลือกอะค่ะก็จะเป็นข้าวสารค่ะ การขายของโรงสีอะค่ะ มันก็จะมีการที่เขาขายผ่านนายหน้าค้าข้าวคือหยงค่ะแล้วหยงอะก็จะไปกระจายผ่านผู้ส่งออกบริษัทส่งออกหรือว่าหยงอะกระจายผ่านอ่าซื้อขายข้าวในในประเทศเองอะค่ะ หรือว่าตัวโรงสีเองอะค่ะจะมีการส่งออกเองก็มีค่ะแล้วก็โรงสีอาจจะมีการผลิตข้าวแล้วก็ขายในประเทศเองก็มีค่ะ ส่วนตัวปัจจัยที่น่าจะเป็นคีย์หลักอะค่ะก็คือชาวนาค่ะก็คือตัวต้นทุนไอตัวต้นน้ำของเราอะค่ะว่า ข้าวอ่ะจะมีประสิทธิภาพจะมีข้าวที่ดีแค่ไหนก็ต้องดูจากชาวนาที่เป็นพื้นที่ปลูกอีกทีค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า Key Success Factor ของสองกลุ่มนี้ไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับกลุ่มที่สองมองว่าเป็นเรื่องของ process ใช่ไหม เครื่องจงเครื่องจักรอีกประสบการณ์ด้วยในการคัดข้าว ส่วนกลุ่มที่ห้ามองว่าวัตถุดิบเป็นตัวแปรหลักนะคะ จริงๆก็เป็นทั้งคู่แหละ Key Success นะคะ เพราะว่าถ้าวัตถุดิบส่งมาไม่ไม่ดี แต่จริงๆแล้วนะคะ โรงสีขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะมีเครื่องปรับคุณภาพข้าวนะคะ เขามีเครื่องอบนะ ความจริงโรงสีถ้าถ้าไปดูนะ อันนี้ถ้าใครจะศึกษาต่อนะคะ อยู่ใน ไอ จี มีให้อ่านคร่าวๆแล้ว แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์นะคะ เขาจะมีเครื่องคัด เครื่องอบ กระเทาะขัดสีแปรขัด สีโอ้ เครื่องจักรเขาเยอะค่ะ process โรงสีข้าวเยอะกว่าที่น้องๆพูดกันเยอะนะ ไปอ่านดูนะคะ ถ้าหากว่าได้รับเคสโรงสีนะคะ ไอ จี ก็มีอยู่ให้ไปอ่านได้ หรือจะไปศึกษาเพิ่มเติมจากข้างนอกเพิ่มอีกด้วยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอกลุ่มสุดท้ายลงปาล์มน้ำมัน หรือผู้ลานเททลายปาล์มน้ำมัน อ่ะเขาใช้คำว่าลานเท ถ้าถ้าลงลงปาล์มนะคะ เรียกว่าลานเท จำนะศัพท์เฉพาะนะ
ครับผมกลุ่มที่สามนะครับก็จะเป็นธุรกิจของ ล้งปาล์มนะครับหรือว่าทางภาคใต้เขาก็จะเรียกว่าลานเทนะครับก็ลักษณะของลานเทก็จะเป็น พื้นที่กว้างๆนะครับแล้วก็จะมีตาชั่งครับก็หลักๆรายได้ก็จะมาจากส่วนต่างของราคานะครับในการที่จะรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในพื้นที่นะครับแล้วก็ สต็อกไว้เพื่อที่จะนำนำไปจำหน่ายให้กับโรงงานปาล์มรายใหญ่ในพื้นที่นะครับก็หลักๆตัว flow process ของมันก็คือเริ่มจากเกษตรกรที่ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับเมื่อถึงระยะเวลารอบการผลิตก็ประมาณอยู่ที่สิบห้าวัน ตัวล้งก็เขาก็จะมีเรื่องของการบริการที่จะเข้าไปแทงปาล์ม ให้กับเกษตรกรนะครับส่วนหนึ่งหรือว่าเกษตรกรนำผลผลิตที่ได้นะครับเข้ามาขายกับ ตัวลานเทเองก็ จะรับซื้อโดยการชั่งคิดเป็นน้ำหนักนะครับแล้วก็เมื่อได้ผลผลิตจำนวนหนึ่งนะครับก็จะนำส่งให้กับโรงงานปาล์มในพื้นที่ครับแล้วก็หลักๆตัว flow process ก็คืออ่า รับซื้อเกษตรรับซื้อผลผลิตมาก็จ่ายเป็นเงินสดครับแล้วก็ตัวตัวล้งก็เอาไปขายกับโรงงานปาล์มก็อาจจะได้เป็นเครดิตหรือว่าเป็นเป็นเป็นเงินสดครับแล้วแต่โรงงานที่ไป contract ครับอ่าเรื่องของตัว key นะครับตัว key สำคัญที่ตัว ลานเทควรจะต้องมีก็คือเรื่องของระยะเวลาการขนส่งครับก็คือหลักๆอ่ะด้วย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 ผลผลิตก็คือมันเป็นผลผลิตทางการเกษตรเมื่อมีการแทงมาอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องขายภายในวันหรืออาจจะใช้ระยะเวลาประมาณวันถึงสองวันนะครับเมื่อได้ปริมาณที่ที่ อ่าเพียงพอต่อความต้องการนะครับสองก็คือเรื่องของพาหนะในการขนส่งก็อาจจะมีความสำคัญเพราะว่าที่เคยไปสอบถามลานมาปัญหาหลักก็คือเรื่องของตัวรถบรรทุกที่ไม่เพียงพอเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องไปรับซื้อผลผลิตตามสวนด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าไปจอดต่อคิวในการขายผลผลิตให้กับโรงงานขนาดใหญ่ครับก็ทำให้เสียโอกาสในการที่จะทำรอบในการรับซื้อครับผม สามก็เรื่องเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินการครับอย่างที่แจ้งไว้ก็คือเวลาเกษตรกรมาขายเราให้เป็นเงินสดแต่ถ้าสมมุติเราไป contract ละโรงงานใหญ่ๆที่เราได้ราคาส่วนต่างเยอะๆอย่างเงี้ยอาจจะต้องเข้าไปต่อคิวครับผม อ่าสี่ก็คือเรื่องของบริการล้งให้กับเกษตรกรก็ล้งที่มีบริการไปแทงปาล์มตามสวนเกษตรกรอย่างนี้ก็จะได้เปรียบมากกว่าครับ แล้วก็ห้าก็คือประสบการณ์ในการทำ อ่าทำล้งนะครับก็อาจจะมีประสบการณ์ในธุรกิจที่มากกว่าห้าปีขึ้นไปเพราะว่าเรื่องของการไปแทงปาล์มเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องของอ่าคุณภาพปาล์มด้วยแล้วก็อายุในการ เก็บเกี่ยวที่มันเหมาะสมเพื่อที่ให้ได้ผลผลิตส่งในโรงงานที่ได้มาตรฐานแล้วก็คุณภาพปาล์มคุณภาพของปาล์มที่สกัดออกมาก็จะได้ปริมาณน้ำเยอะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็เรื่องของราคาซื้อขายครับก็เป็นเรื่องของส่วนต่างถ้าสมมติอ่าตอนนี้ด้วยความที่ว่าในพื้นที่การแข่งขันมันสูงลานเทไหนที่ให้ราคารับซื้อสูงที่สุดก็จะมีความได้เปรียบครับซึ่งราคาที่รับซื้อสูงก็อาจจะมาจากการที่ได้ส่วนต่างเยอะส่วนต่างเยอะก็มาจากเรื่องของความพร้อมในการที่จะ ขายกับโรงงานขนาดใหญ่แล้วก็เรื่องของปริปริมาณในการที่จะไปขายครั้งละมากๆครับผมแล้วก็อาจอาจจะเพิ่มเติม
เราเป็นล้งเราก็ สู้ราคาไม่ได้
เอาประมาณนี้ครับผมประมาณนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เยอะแล้วขอบคุณครับ
กลุ่มหกค่ะ เดี๋ยว present เสร็จแล้วเราจะไปเบรกกันนะคะ
ครับผมก็กลุ่มหกนะครับ อ่าเป็นลาน ลานเทน้ำมันปาล์มนะครับ ธุรกิจลานเทน้ำมันปาล์มก็
ไม่ไม่ไม่เทน้ำมันปาล์ม
ลาน
ลื่น เททลายทลายปาล์ม
เททลายปาล์ม ครับผมก็เป็นธุรกิจซื้อมาขายไปเนาะนะครับ หลักๆก็คือจะรับซื้อจากเกษตรกรนะครับ แล้วก็นำไปส่งโรงงานแปรรูปนะครับ ซึ่ง ตัวลานเทเนี่ยครับหลักๆในตลาดอ่ะจะมีเป็นลานเทของเกษตรกรแบบอ่าของของพ่อค้ารายย่อยเนาะนะครับ แล้วก็จะมี ลานเทที่เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นของโรงงานนะครับที่มาตั้งลงนะครับ ลานเทของโรงงานเนี่ยจะอยู่ตามจุดที่รับซื้อผลผลิตได้วอลุ่มใหญ่ๆ มีสวนปาล์มเยอะนะครับ ส่วน ของของรายย่อยครับ ส่วนใหญ่จะกระจัดกระจายนะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ คราวนี้สองสองข้อสองสองลานนี้สองประเภทนี้ที่แตกต่างกันนะครับ ก็หนึ่งเลยก็คือราคานะครับ โรงงานได้ราคาดีกว่านะครับ ตัวแทนจากโรงงานได้ราคาดีกว่า แล้วก็วอลุ่มปริมาณเนาะนะครับ ปริมาณก็คือของ ตัวแทนจากโรงงานเนี่ยจะได้ ส่วนใหญ่เขาจะมีไปดีลลูกค้าที่เป็นสวนเจ้าใหญ่ๆนะครับ มีพื้นที่ร้อยไร่สองร้อยไร่นะครับ แล้วอาจจะมีบวกราคาให้อีกสิบสตางค์นะครับ หรือว่า จัดการให้ตั้งแต่คนไป แทงปาล์มนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการขนส่งนะครับ การขนส่งของ เนื่องจากว่า ในการ การรับซื้อและนำไปส่งที่โรงงานนะครับ ต้องเป็นรถบรรทุกคันใหญ่ๆ แน่นอนมันจะต้องมีเรื่องวอลุ่มเข้ามา สำหรับรายย่อยเนี่ย รายรายย่อยก็จะต้องมีวอลุ่มหรือว่าอาจจะต้องมีการสต็อกวันสองวัน แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็คือ เรื่องการสูญเสียน้ำมันแล้วก็น้ำหนักนะครับ สรุป Key Success ของ ลานเทนะครับ ก็คือการบริหารจัดการนะครับ ทั้งเรื่องต้นทุนและค่าขนส่งครับผม ขอบคุณครับ
โอเคค่ะถามว่าทำไมกลุ่มอื่นๆ ถึงไม่เขียนเรื่องของการขนส่งเป็น Key Success Factor แต่ลานเททั้งสองกลุ่มมองว่าเป็นหัวใจ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ทลายปั๊มน้ำมันจะต้องส่งถึงโรงสกัดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะดีที่สุด ไม่งั้นคุณภาพจะหายนะคะ ที่น้องเขาบอกว่ามันจะมี loss เนาะ มันจะส่งผลต่อกำไรทันที นี่คือ Key Success ของลงลานเทปั๊มน้ำมัน ซึ่งไม่เหมือนกับธุรกิจอื่นเนี่ย ถามว่าทำไมต้องรู้ Key Success เพราะนั่นคือความเสี่ยง ที่ Impact กับธุรกิจนั้นๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเบรก สิบ นาทีแล้วกลับมาค่ะ